ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
กล้องมองกล้องคอปเตอร์
เจนนี่อยู่นี่นะครับเราถ่ายอีกชุดครับ เป็นบ้านคนละหลังครับ
โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยโอเคไหม
จุดกระได
เหลือซ่อมนะคะ เหลือใครที่ยังไม่ถ่าย
เดี๋ยว
อะไรอย่างงี้นะ
คลิปสั้นหน่อยพี่อุ้ยคลิปสั้นหน่อยคลิปสั้น
โอเค เดี๋ยวอยู่ก่อนนะ เดี๋ยวขอ
คลิปสั้นวงอะไรนะ
มาคลิปสั้นคลิปสั้นนะ
วงวารุณเลิศไพศาลชัชวาน
เจ้าเบารถ
ว่าพร้อมกัน วงวารุณเลิศไพศาลชัชวานกุล
วงวารุณเลิศไพศาลชัชวานกุล
นี่ครับพี่เจนนี่ครับ พี่เจนนี่ นี่ครับ ใครที่ถามหาพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ครับ
พี่หนุ่ม
ปลา
พี่หนุ่มแคบหมู
โอ้ เขาบอกว่าขอเป็นประธานหนังหมู ประธานหนังหมู
อ้าวซื้อบัตรจองตัวครับพี่น้อง นี่พี่นัตตี้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไป
สวัสดีครับพี่น้อง
เอาทั้งหมดสวัสดีกัน
มันอัดคลิป เดี๋ยวจะเอาลงอีกก็เลยว่า แม่แซมมี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
แม่มาคืนแม่ก็ไปแล้ว
รักค่ะพจกครับ
อันนี้คืออะไร
คลิปไม่สด
อ้าวอะไรเหรอ
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราถ่ายโปสเตอร์เนาะยิ่งใหญ่อลังการ ใครยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋ว EP เก่าเปิดแล้วเด้
EP 9
เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้ว
คนเข้าเยอะมากเลย
เริ่มแล้ว
สงสัยแบบรับเชิญเข้า
รับเชิญปังมากค่ะ แล้วก็จะเป็นการพลิกบทบาท
ดาราด้วย
ใช่ เป็นการพลิกบทบาทของนักแสดงของศิลปินเรา
หนึ่งครั้งค่ะ ทั้งหมดผมหนึ่งครั้งขอถ่ายคลิปก่อน
ก็เลยต้องได้เขาบอกให้ปรบมือแล้วต้องปรบมือกับเขา
หนึ่งครั้ง
เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ค่ะทีนี้คือ EP 9เนี่ยจะเป็นการพลิกบทบาทของศิลปินในค่ายเราจะมารู้รอชมเลยว่าใครเป็นใครและมี character ยังไงนะคะ มันเลิศมาก
ออกแนว 18 บวกด้วย
นิดนิดค่ะ
โปรดใช้ วิจารณญาณ
โปรดขี่จักรยานในการรับชมนะคะ
นี่เห็นไหม แบบลูก
ทั้งหมดอย่า
ลูกแบบ
เงียบก่อนนะคะ
เมียเซาเมียเซาเนาะ
เบนเบน ขอเงียบก่อน มาถ่ายเงียบเงียบ
ไปถ่ายบรรยากาศเขาถ่ายคลิปอะไปถ่ายบรรยากาศด้วย
หมอคนนี้ใช้เอาลงอะไรให้ผมเลย
เบนเบนนะมาถ่าย
ไม่หมายถึงว่าคลิปพีอาร์น่ะเอาคนนักแสดงมาเลย
เออ
เจนนี่มาเลยมาเลยทุกคนเลย
ถ่ายที่เดียว
เขาตรงไหนเข้าเลย ไม่ซีอันนี้ ไปฝั่งนู้นด้วยปุ่นผู้ใดสูงสูงไปฝั่งปุ่น
ไม่อยู่ขนาดนี้
อะไรกับมาม่า
คลิปสั้นนะคะทุกคน
รับตั้งแต่นี้แล้ว
เจนี่ไปฝั่งโน้นหน่อยค่ะมันผู้หญิง
คนสุดแต่ละแต่ละเป็นผู้เราผิว
วงวาน
จังหวะ
ชัชวานกุล
ไม่มีค่าขาดต่อนะ
สร้างแฟนเป็นปลายไง
วงวารุณเลิศ
ชัชวานกุล
รีบๆซื้อบัตรจองตัวเลย
แล้วเราตอนจบว่าขวาว่า
มันปิดเบิดมันไฟมันได้บ่
แล้วอยู่แล้วใครจะได้ใครเสียงเทียงอะไรเทียงเทียงเทียง
เหมือนบ่ไอเรียนไว้เลยก็ได้ครับ
มีปมทะเลาะกันเด้อ
บุญไหว้บอก
เอาไว้เลย
บุญไหว้นะ
เรียนไว้ได้บ่ลง
ต้องเป็นของหนู
ลูกบอสจบ
มันไกลนะ
จบ
ก็ยับเข้าไปอีกเลยไอ้ยับเข้าไป
คนไหมขยับเข้า
บ่คนนะยับเข้าไปเอาเรียนไว้ครับ
ของเราในครอบครัวนี้มัน
ใครเป็นคน
เอาเรียนไว้เลยโอเค
นอนไหม
ไล่นี่แหละ
ไปตั้ง
ไม่ใช่เอาลงต่ำๆครับ
นี่ปะถูกแล้วใช่ไหม
ลายหรือยังอ่ะ
ไปแล้ว0.5
โอเค
โอเคเงียบ
เดี๋ยวขอใช้เสียงใช้เสียงก่อนเด้
งดไลฟ์ก่อนแป๊บนึงนะคะ
โอเค
หมายถึงว่า
อ๋อโอเคหมายถึงว่าพอจบปุ๊บไอ้ตระกูลจบปุ๊บแล้วก็จะมีการเริ่มต้นคุยบิกกี้แล้วก็เถียงของหนูของหนูของหนูของฉันนะครับมันทะเลาะกันแล้วก็คือจบ
ติ๊กกี้เปิดปมให้เขาเถียงกัน
ใช่ได้ แล้วก็เถียงกัน โอเคได้
ตอนจบจะเป็นเถียงกันวุ่นวายนะ แต่อย่าซุกกันจริงนะ
ได้ครับผม
โอเคพร้อมแล้วนะครับ1 2
โตเกียวมิวสิค live streaming ครั้งที่ 9 พี่น้องเปิดแล้วตอนนี้ให้เขาจองซื้อบัตรซื้อตัวได้แล้วพี่น้อง ตอนนี้มีชื่อว่า
วงวารุณเลิศไพศาลชัชวานกุล ทุกอย่างมันต้องเป็นของเรา
ของหนูของฉันของฉัน
อย่าเถียงกัน
ลูกของฉันมันต้องได้ทุกอย่าง
ของฉัน
คุณพ่อคะต้องให้ดิฉันนะคะ คุณพ่อคะ
พ่อหนูต้องได้
ได้ลูกมันเป็นของเราแน่นอนเลยลูก
ใจเย็นๆครับ
ของบ้านนี้จ้ะฉันก็เป็นลูกเหมือนกัน
เป็นลูกเหมือนกัน
ลูกอย่างของคนอื่นต้องเป็นของผมคนเดียวครับ
ปู่ครับ
ไม่ค่ะ
หยุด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 
เอา
เดี๋ยวสิเถียงกันแบบไหนนี่คือสิเป็นเถียงกันออมออมแอมแอม
อ๋อแล้วก็จบเอาสั้นๆเนาะ
มันจะจบไหมหรือ
ฉันจะว่าหยุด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 ถ้าอยากรู้ว่าอย่างจะเกิดขึ้น10 กว่าเมษายน
เถียงกันเลยเถียงกันเลยไม่ต้องบอก
เดี๋ยวมาของหนูของหนูของไม่เอา
หยุดเจียวจ้าวเลย
หยุดเลยไปเจอกัน10 กว่าเมษายนสินะ
โวยวายขึ้นมาเลยไม่ต้องสนแล้วแต่ถ้าเขาหยุดแต่เขา
ภาษาไทยล้วนเด้อ
ของใครเนี่ย
โอเค
แต่ถ้าบอสบอกหยุดหยุดนะ
โอเคค่ะ
โอเคโอเคอ่ะทุกอย่างฟัง
พร้อมนะจะนับแล้วนะ 3 2
โตเกียวมิวสิค live streaming ครั้งที่ 9 วันที่ 19 เมษายนนี้ เปิดให้พี่น้องซื้อบัตรจองตัวแล้วนะครับ บ้านหลังนี้มีชื่อว่า
วงวารุณเลิศไพศาลชัชวานกุล ทุกอย่างมันจะเป็นของบ้านเรานะลูกๆ
หยุด ถ้าอยากรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น รอติดตาม EP 9 19 เมษายนนี้จ้ะ
เลย วิเลิศมากเลย
ดูดราม่าดู
ปากมัน
มีอะไรแต่ไม่มีอะไร
เหลือใครที่ยังไม่ได้เก็บรูป
เสร็จหมดแล้วนะเหลืออาร์ตกับโกกี
รูปงาน
อันนี้ทางเดียวหรือยัง
รับบทยังนี่ท่านนี่ให้เดียวเหรอ
รับบทเป็นมัสเลอร์หรือเปล่าจากเราผิดนะครับผมนี่เป็นคู่มันหรือ
รอแห้งครับรอแห้งครับพี่น้อง มีครูมันพร้อม
แต่ไม่รู้ว่ามันคู่ใดนะครับผมต้องไปลุ้นเอาชีวิตจริงโกมี่ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ไม่มีแรงสีดำ
ฉัน ต้องได้สมบัติ เพราะว่าฉัน คือเมียของปู่
แม่นอยู่บ่
แม่แล้วเหลือ
เหลืออาร์ตกับใคร
อาร์ตนะอาร์ตกับสแตมถ่ายด้วยกัน
เอาเนี่ยออกกัน
อาร์ตคู่สแตมนะ
ถอดชุดแล้วจัดเป็นเซตเป็นเซตเอาให้พี่เขานะ
อาร์ตคู่สแตมแล้วอาร์ตคู่กับชอปเปอร์
ชุดครับพี่น้อง
อาร์ตชอปเปอร์อาร์ตสแตม
เอ๊ะ
หาอยู่ไหม
พี่กี้ของวัน
รองเท้ากับมีมากับกล้องลองมีกล้องใส่
เอาออกแค่นี้ครับเจอ
วงวารุณเลิศไพศาลชื่อหวานกุล สวัสดีค่ะทุกคน ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วกันด้วยนะคะ EP 9 เปิดขายแล้วนะคะ จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย 129 บาท เรื่องราวจะเป็นยังไงใครจะได้ สมบัติของคุณท่านของคุณปู่นะคะ รอติดตาม EP 9 เลยค่ะ
คุณปู่
คุณปู่เหรอคะเนี่ย ได้เลยได้น่าละ
แกงกันเลย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย
เก็บเก้าอี้
คือยังแบบยุ่นยุ่เคียงบินไหม
แบบอยู่เครื่อง
เอเอเอ
ยืนก่อนเนาะยืนก่อน
จริงเหมือนสจวตอะไรอย่างงี้เนาะนั่งเหมือนสจวตเนาะพี่อาร์ตอะ
เดี๋ยวยืนก่อนเนาะแล้วค่อย
อ่านล่องอันเบาอันยุ่เคียงอ่ะลาดอันเข็มขัดอะไร
มาศูนย์
นี่ สามีของฉัน
คู่มันคู่มันคู่มัน
คู่มัน
คู่มัน
โอ้ยพ่อป่าเขาอุบไปอุบไป
เฮ้ย ใช่เหรอ
ต้องไปดูในกลุ่มปิด
มั่นแล้วจะได้อันนี้กันจริงๆเหรอ ฮะ ถ่ายวิดีโอให้หน่อยนะพี่ชาย
ชาลีสปิน
เตะเตะดักเตะดัก
ชาลีสปิน ชอปเปอร์
คุณอาจารย์
ฝากครับพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเด้อฝากครับผม เดี๋ยวประท่านเด้ นี่การ
ชาลี
นี่การ
แรงขาสีมันบ้านออกเนี่ย
เตะขาซะเลย
ซ้อมแล้ว พอน
วงวารุ
อุ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
โอ้ย
บิกกี้นาฬิกามันเป็นสมัยใหม่เกินไปไหมถอดนอน
อาร์ตนาฬิกาได้อยู่เขาเป็นลูกคนรวยสมัยจากเมืองนอกอย่างเงี้ย
สวยหล่อกันทุกคนครับ
อุ้ยพี่มิกกี้หน้านี้ไปเล่นสงกรานต์เลยได้มั้ย
ไม่ได้คนป่าหรอ นาฬิกาสมัยใหม่ไปไหมแต่มันเข้า
จิ้มลิงจิ้มลิง
จิ้มลิง
จิ้มลิง
ผู้ชายต้องอยู่ฝั่งไหน
ขวา
ขวาขวา
สวยหล่อกันทุกคนครับผม ขอเฝ้าเด้อพี่น้อง ขอไปปูสารล่อทาครับ วันที่ 19 ครับ EP ที่ 9 ครับ
1.5 ก็ได้
เปลี่ยนไปเลย
2.5 นะ
1.5
เอาโลครับ ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
แค่นั้นแหละเดี๋ยวมันข้อไหนอีก
ขอสนิท
เดี๋ยวข้อไหนอีก
ยืมน้ำเปล่าได้ครับพี่เนย
เดี๋ยวครับ โอเคมาแล้ว
สองสามสองสามสองสาม
อาถ่ายเดี๋ยวเรื่อง
ยังครับ
ย่างเลย
โอเคถ่ายพูดแล้วถ่ายเดี๋ยว
มีแหวนนิ้วนางแล้วนะ
เดี๋ยวเบิ้งครับผม ขอเฝ้าเด้อครับพี่น้อง ซื้อบัตรจองตั๋วครับ ไปรอในกลุ่มได้เลย แอดมินกำลังดำเนินการเด้อครับ นี่ครับอีกคนน้องช็อปเปอร์ครับ
ขอดูรูปหน่อยได้ไหมคะ
แดดร้อนๆครับพี่น้องนี่เหรียญสงกรานต์ครับ อุ้ยเสียง จีกับพี่เบเดอร์พี่น้อง
จบ จบมาก เมื่อคืนสนุกมากอยากบอก ตลอด
ซีนี่ FC มาถ่ายรูปด้วย FC มา
FC มาขอถ่ายรูปด้วยครับ ตังเลยครับ อบอุ่นมากครับครอบครัวโตเกียวมิวสิคเป็นกันเองที่สุดครับพี่น้อง บอสเป็นกันเองมาก บอสเป็นกันเองที่สุดครับ
โคตรลืมเต็มเลย ถ่ายพูดมันรอได้ไง ตอนนี้อาจารย์
รอทุกคนครับแฟนชายเรา คัดมาเป็นพิเศษ
ละครเรื่องนี้ติดตาม
น่าติดตามมากใครจะได้สมบัติและตอนสุดท้าย เราจะได้เป็นคู่กันจริงไหม รอชม
ครูชินจัง
เชิญครับ
ป้าดห่อนคักแรกหน่อยขนาดเปิดอันนี้เลย
แม่อเมริกาหน่อย แม่มาจาก
มากเลยพี่
เล่นน้ำไหนคืนนี้นะเล่นน้ำไหน
เออเออเออ
บ้านวะหนาวะ
นี่มันจะตัดผม
เลิศ
มันรูปมันไม่มา
ให้เราไปเลยผมมียังทำ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอาแล้วพี่น้องเริ่มคึกคืนแล้วบ้านนี้
พี่ชอบถ่ายวิดีโอให้หน่อยค่ะ
ไป
พี่ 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 เอาไปนี่เพื่อนกันขอว่าดู
ผ่อนคลายผ่อนคลายครับ relax relax
ไปเจมเอาไปแทรกกลาง
อย่าลืมครับพี่น้อง
เอาไปแทรกกลาง
จิ้มลิงเด้อครับ EP ที่ 9 ครับผม
เมียน้อยแล้วยังไงอ่ะ เมียน้อยแล้วยังไงอ่ะ
ซอตุก
ปู่ของเธอ
อากาศยังร้อนอยู่
ซอตุก
ร้อนแห้งครับพี่น้อง
ปู่ของเธอก็ชอบฉันมาก ไม่อยู่น้ำเนี่ย
คุณครู
กูดูรู้เดียว
เฮ้ยมันน่าจะพอผู้เดียวนะ
หนูไม่ได้บอกว่าตุ๊กกี้ไม่สวยได้หรอ
เฮ้ยช่วงนี้มันเป็นจังไหน
โอ้โห ใส่ชุดนี้เล่นน้ำได้ไหมแต่งหน้าอย่างนี้เล่นน้ำได้ไหมเนี่ย
มันหวานนะพี่พิกกี้
มันหวานผู้ชายเกย์ชอบเลย
ย่อกันนี่ดี
จะว่าแต่งหน้าลูกนี้เล่นน้ำสงกรานต์ที่มันตอบได้ไหมครับ
ข้างไว้
แต่งหน้าลูกนี้เล่นน้ำสงกรานต์มีคนตอบได้
ไรครับไรครับผม
ไปเหยียบมาเพื่อนอยู่ห่างครับ
ไรแน่นอน
แต่งหน้าลูกนี้เล่นน้ำสงกรานต์มีคนปะแป้งเขาไม่น่า
วันนี้พวกเราจะขึ้นรถ6 ล้อ เล่นน้ำอ้อมขอนแก่นครับมื้อนี้
สบู่นกแก้ว
พี่นันหนูอยากทำอันนี้
สบู่นกแก้ว
ว้ายอาจจะเข้าไปของมันบออกโลกอยู่เขา
อ๋อเขาสดใสอยู่
ได้ย่างผ่านบ่ยังได้
เขาอกโลกอยู่
มีรถมั้ง
ได้ล่ะแล้วมันเป็นลูกค่ะ
บรรยากาศครับพี่น้อง
โอ้ยอย่าทำแบบนั้น
ผมว่าปีนี้ทำแห้งครับบอส
เออได้เลย
เออ
แต่ว่าเรื่องเราที่เราคิดว่ามันตกเรื่องแต่ส่วน พี่น้องฝากซื้อบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวไลฟ์สดเอาไว้สมิธกรเนาะเดี๋ยวเจ้าหน่อยจะไล่ไหม129 บาทราคาเดิม129 บาทราคาเดิมนะครับพี่น้องเจอกันครับ